เราอยู่หลังศาลเจ้าพ่อแสนนะครับผมงานบางแสนแกลเลอรี่นะฮะวันนี้มีว่าวมาโชว์ พระอาทิตย์กำลังตกเลยผู้คนมาดูว่าวกันเพียบพราบ ฟ้ากำลังสวยเลยนะฮะนี่ ผู้คนมาดูว่าวหลังศาลเจ้าพ่อแสนนะครับผมงานบางแสนแกลเลอรี่เขาจะจัดหลายที่หลากหลายกิจกรรมนะครับผม อันนี้จะเป็นงาน เกี่ยวกับว่าว เราไม่ได้เอาไมค์มานะ เดี๋ยวจะพามาเดินดูใกล้ๆ เรายังไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งของ ไอ้พวกตัวนี้เลยเนี่ย ตัวอะไร ลมดีทุกวันไหมส่วนใหญ่ตอนเย็นลมจะดีนะ สวัสดีนะครับคุณสองหยวน นั้นวอลเล็ก สัญญาณสี เขียวใช้ได้อยู่ เดี๋ยวสัญญาณจะขาดหายไปตอนไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวเรา พามาเดินดูเขากำลังจะขึ้นว่าวที่เป็นรูปหมีอีกตัวหนึ่ง ขอบคุณครับคุณสองหยวน คุณหยวนหยวน ฟ้ากำลังสวยเลยตัวนี้พระอาทิตย์หายไปซะแล้ว น้ำกำลัง ลงหรือขึ้นอีกแล้วลอกหนึ่งไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปเดินดูฝั่งนู้นบ้างดีกว่า เราเดินลุยน้ำมาแล้ว เมื่อกี้ไปช่วยยก เขายกถุงบิ๊กแบ็ก ที่เขาจะเอา ไว้ ใส่ทรายไว้ดึงว่าว เขาจะบอกจะขึ้นว่าวอีกตัวหนึ่งที่เป็นรูปหมี รอดูหมีนะ หลังศาลเจ้าพ่อแสนนะครับผมงานบางแสนแกลเลอรี่ ก็จะมีโชว์ ว่าว ตอนช่วงกลางวันก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆนานา คนเยอะจัง ใช่แล้วเขามาดูว่าวกันอ่ะดู ใช่คนมาทะเลกันด้วยมาวันนี้วันอังคารด้วยวันหยุดค้าขายริมชายหาดนะ ขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆ ช่วงหลังหาดบางแสนนะครับผม ผมเปียกน้ำไปแล้วตอนนี้เดินลุยน้ำมาแล้ว นี่เขาก็จะเอาถุงทรายนี่ตั้งดึงมันไว้ลมมันดีนะเห็นไหม มันก็ ลอยอยู่นะ ตัวอะไร คนเยอะจังใช่แล้วครับวันนี้มันมีกิจกรรม แต่เพิ่งมาช่วงเย็นนี่แหละ เพราะตอนนั้นลมมันไม่ค่อยดี เขายังเอาขึ้นไม่ได้ เห็นบอกเขาจะเอาหมีขึ้นเดี๋ยวจะไปดูหมีก่อนดิ หมีอยู่ไหน ตัวปลาฉลามน่ากลัวมาก งานบางแสนแกลเลอรี่นะครับผมเป็นกิจกรรมงานศิลปะกับ สถานที่เขาก็จะจัดไปหลากหลายรูปแบบ อันนี้ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับว่าวก็จะมีว่าวมาโชว์มีกิจกรรมตอนเช้าเกี่ยวกับ ทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับว่าวต่างๆนานานี่แหละแข่งว่าวด้วย ตอนเย็นก็จะมีว่าวแบบมาโชว์ มีกี่วันอันนี้มีวันเดียวนะฮะเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเขาก็จะเก็บแล้วล่ะ มีวันเดียวนี่มีวันนี้แหละ เพิ่งเพิ่งมาโชว์ช่วงเย็นๆเนี่ยลมมันเพิ่งติด อยากไปยืนจุดนั้นแต่กทมทำงาน เสียดายดูในนี้ไปก่อนนะครับผม ดูดิผู้คนเพียบเลย ไหนหมีขึ้นยัง อดเลย แต่มันจะมีจัดจัดกิจกรรมไปที่อื่นเรื่อยๆนะ อันนี้เป็นชมรมของอะไรนะไททัน ไททัน มีกี่ตัวครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบประมาณยี่สิบห้ายี่สิบห้าตัว ตัวเล็กด้วยนะ ถ้าตัวใหญ่นี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดประมาณสิบตัว แต่มันไม่เยอะเหมือนที่พัทยานะเราไปพัทยามาโอ้โหอลังการเยอะอันนี้มันมาเป็นแบบย่อมๆ ที่พัทยาเป็นนานาชาติ อันนี้มัน น่าจะแค่กลุ่มไททันนะ กลุ่มไททัน ไททันเป็นกลุ่มเกี่ยวกับว่าวทำโชว์ กับพระอาทิตย์ตก เขา งานที่เขาจัดมา บางแสนแกลเลอรี่นี่ใช่ไหมมันจะมีตรงนี้เห็นไหม นี่หลังศาลเจ้าพ่อแสนนี่แหละ สัญญาณไม่ดีละ อืม เห็นไหมสัญญาณหายแล้ว เจอน้องมิกด้วยอ่ะ
เอามาเลย มาเลยมาเลย
ใช่เขาจะจัดมันจะมีงานมันมีหลากหลายนะครับมันไม่ใช่แต่ว่าว่าวนี้จะมีมาแค่วันเดียวนี่แหละ แต่งานไม่ อยู่หลักครับ บางแสน เสิร์ชหาเว็บชื่อแสนแกลเลอรี่ ไม่ดีคน เดี๋ยวเรา ไปดี สัญญาณเป็นสีแดงแล้ว คนเยอะนะครับผมสู้สัญญาณไม่ไหวเพราะฉะนั้น เราไปดีกว่า บายบาย